ของพระศาสนาก็มี 4 อย่างก็คือ ให้มีความ ก็เรียกว่า มีความเพียร ละกิเลสแล้วก็ให้มีความเป็นสมณะ แล้วก็ให้อยู่ในเสนาสนะสงัดแล้วก็ให้มีพระนิพพานเป็นเป้าหมายสูงสุด อันนี้คือเป้าหมาย ใน เรียกว่าเป็นอุดมการณ์ของพระศาสนาที่พระองค์นั้นได้ แสดง ในสถานที่ตรงนี้ ดังนั้นทุกท่านได้มาแล้วก็จะได้ขอโอกาสอาจารย์ครูบาอาจารย์นะได้บูชาสักการะ อิมินา สกกาเลนะ ตังพุทธัง อาภิปูชยามะ อิมินา สกกาเลนะ ตังธัมมัง อาภิปูชยามะ อิมินา สกกาเรนะ ตังสังฆัง อาภิปูชยามะ ข้าพเจ้า ขอบูชา สถานที่ แสดงโอวาทปาติโมกข์ ขอการบูชาสักการะ ในครั้งนี้ ขอให้ข้าพเจ้า ถึงพร้อมด้วยมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ และนิพพานสมบัติ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหัง สัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุต ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยวิติสุปฏิปันโนภะคะวะโต Sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Imāhaṃ bhante bhagavā.
Imāhaṃ bhante bhagavā.
Tumhākaṃ.
Tumhākaṃ.
Attabhāvaṃ.
Attabhāvaṃ.
Pariccajjāmi.
Pariccajjāmi.
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ
ข้าพุทธเจ้า
ข้าพุทธเจ้า
ขอมอบกาย
ขอมอบกาย
ถวายชีวิตนี้
ถวายชีวิตนี้
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
ข้าพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
จักตั้งใจศึกษา
จะตั้งใจศึกษา
ตั้งใจปฏิบัติ
ตั้งใจปฏิบัติ
ตามคำสั่งสอน
ตามคำสั่งสอน
ของพุทธองค์
ของพุทธองค์
ด้วยการเจริญจิตภาวนา
ด้วยการเจริญจิตภาวนา
ณ กาลบัดนี้เทอญ
ณ กาลบัดนี้เทอญ
ต่อไปทุกท่านได้ปฏิบัติในสถานที่ประทับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในสถานที่พระอรหันตสาวกได้ประทับนั่ง ได้ทับหรือว่าได้ประชุมกันที่เรานั่งนี้ จงภูมิใจที่เรามีโอกาส มีวาสนา ได้เดินตามรอยบาทของพระศาสดา ได้มาถึงสถานที่วัดเวฬุวัน แล้วก็ได้ปฏิบัติ ขอให้ทุกท่านดูลมหายใจให้อยู่กับเรานานๆ เพื่อจะสร้างบุญบารมีให้ยิ่งๆ ขึ้นไป ขอทุกท่านตั้งใจจนสมควรแก่เวลาก็จะได้สัญญาณต่อไป